สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะวันนี้เเรามาต่อที่กลิ่นกุหลาบแล้วก็กลิ่นออกแนวช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้กันอีกหนึ่งตัวนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยนุ้ยมีรีวิวของ Mancera ไว้นะคะ Roses and Chocolate มาดูกันว่าตัวนี้ของ Aerin Lauder นี่จะเป็นยังไงเพราะว่าชื่อนี่น่าสนใจมากๆสำหรับคนชอบกลิ่นกุหลาบแล้วก็กลิ่นช็อกโกแลตนะคะเพราะโกโก้เนี่ยคือกลิ่นมันก็จะออกแนวช็อกโกแลตนี่แหละเพียงแต่ว่า deep แล้วก็ขมกว่าค่ะ กลิ่นนี้เป็น limited edition นะคะออกมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่อเมริกาเนี่ยจะมีขายเฉพาะในเว็บไซต์เขาซึ่งตอนนี้นุ้ย search ก็คือไม่มีแล้วนะคะแต่ว่ายังมีที่ Nordstrom อยู่ขอบคุณคุณณัฐวุฒิและคุณพิมซ่านะคะที่เป็นคน request กลิ่นนี้ top note ของเขานะคะจะมีส้ม cinnamon นะคะหรือว่าอบเชยและ peony ค่ะซึ่งกลิ่นก็จะคล้ายๆ rose นะปีนี้ peony ของบ้านนุ้ยออกดอกนะคะนี่ก็เลยมีโอกาสได้ดมของแท้ๆจริงๆเคยดมของแท้ตามที่เขาตัดมาแล้วล่ะรู้สึกว่ามันก็ทำนอง rose เพียงแต่ว่านุ่มนวลเบากว่าค่ะ ส้มนวลๆผสมกับ spice บางอย่างคือนุ้ยไม่ได้รู้สึกถึงขนาดว่ามันเป็น cinnamon นะนะจะมีความเป็น spice นิดๆแต่ว่าส้มจะนำ perfumer ที่เป็นคนคิดกลิ่นนี้เนี่ยก็คือคุณออลิเวียคริปส์ค่ะราคาค่อนข้างสูงเลยนุ้ยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเป็น limited edition ด้วยปกติก็สูงอยู่แล้วนะ ห้าสิบมิลลิลิตร สองร้อยสามสิบห้า เหรียญค่ะทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ คราวนี้กุหลาบชัดขึ้นแล้วค่ะจะเป็นกุหลาบกับโกโก้ค่อนข้างนำเป็นกลิ่นโกโก้ที่ไม่ได้ขมมากนะแล้วก็มีส้มอยู่ประมาณกลางๆนะคะมีความเป็น spice แบบเผ็ดนิดๆเผ็ดคล้ายๆเปลือกส้มหน่อยๆอะค่ะค่อนข้าง creamy powdery ตอนช่วงห้านาทีสิบนาทีนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยคือดู complex แต่ว่ายังนุ่มนวลนะคะกลิ่นนี้นะคะเขา target มาทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะเอนุอยากบอกโน้ตรวมๆเลยละกัน middle note ของเขาจะมีกุหลาบ orris หรือว่าไอริสนะคะซึ่งจะกลิ่นออกแนว cosmetic ค่ะ แล้วก็ cacao bean นะคะก็คือเมล็ดโกโก้ก็มี champagne truffle accord หรือว่ากลิ่นที่เขาสังเคราะห์มาทำให้กลิ่นเหมือนกับแชมเปญนะคะและก็มี oud ด้วย agarwood ค่ะ amber vanilla แล้วก็มัสและ Cetalox นี่ไป search ดูนะคะ Cetalox เนี่ยก็คือเป็นกลิ่นสังเคราะห์ที่ทำให้ออกมาเหมือนกับ ambroxan ค่ะตอนนี้ผ่านมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะคะ <laughs> กลิ่นที่ได้กลิ่นในตอนนี้กลายเป็นกุหลาบค่ะแต่ว่าเป็นกุหลาบที่ออกแนวเปรี้ยวแล้วก็มีความเผ็ดเบาๆทำให้นุ้ยนึกถึง Jo Malone Red Roses ตอนช่วงแรกๆเหมือนกันเพราะว่าช่วงแรกของ Red Roses เนี่ยจะมีความเป็น citrus สูง ช่วงนี้มี citrus ค่อนข้างสูง ไม่ได้ออกแนวส้มด้วยซ้ำไป แต่ออกแนวเปรี้ยวๆ เป็นกุหลาบเผ็ดๆนิดนึง ก็รู้สึกสดชื่นดี แต่ถ้าเทียบกับ Jo Malone แล้วนุ้ยรู้สึกว่า Red Roses ยังมีความสดใสเบากว่าอันนี้ค่ะ ความเป็นโกโก้นะคะมีอยู่แต่ว่าเบาบางมากๆ อยู่ข้างหลังจะเป็นกุหลาบออกแนวเปรี้ยวเผ็ดที่นำหน้ามากกว่าค่ะเออก็น่าเสียดายนะ เพราะนึกว่าช่วงแรกที่มีโกโก้เข้ามามันดูแบบเออดูน่าสนใจมากๆเลย ตอนนี้ผ่านมา สามสิบ นาทีแล้วค่ะ กลิ่นเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือยังคงเป็นกุหลาบนำมีความแบบเปรี้ยวเบาๆ citrus ว่าจะค่อยๆนุ่มนวล powdery เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และมีความอุ่นของไม้เพิ่มขึ้น กลิ่นอูดหรือ agarwood นี่นุ้ยไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ รวมทั้งกลิ่นไอริสด้วยนุ้ยก็ไม่ได้กลิ่นนะ เป็นกลิ่นที่ไม่ใช่เหมาะกับคนที่ชอบโกโก้ค่ะ น่าจะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับคนที่ชอบกุหลาบเบาๆนุ่มๆมากกว่า ตอนนี้ที่วอชิงตันอากาศประมาณ ยี่สิบ องศานะคะ กลิ่นก็คือไม่ได้มีความฟุ้งกระจายเลยค่ะ เป็นกลิ่นที่ติดผิวเบาสบายมากกว่า ตอนนี้ผ่านมา สาม ชั่วโมงนะคะ กลิ่นเขายังคงเป็นกุหลาบอยู่ค่ะ แต่ว่ามีความเป็นไม้เพิ่มขึ้นแล้วก็อุ่นขึ้นค่ะ ก็คือจะเป็นกลิ่น ไม้อุ่นๆเบาๆ กุหลาบเบาๆ มีความเป็น citrus หน่อยๆ จะรู้สึกถึงความเป็นพลาสติกหน่อยๆของไอริสด้วยค่ะ พอ สาม ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นจางค่อนข้างมาก กลิ่นเนี่ยเบาบางติดผิว คือติดผิวเบาๆเนี่ยไปได้ถึง แปด ชั่วโมงนะคะ บนผิวนุ้ยในอากาศที่ไม่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ร้อนอยู่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วอยู่ประมาณแค่ ยี่สิบ องศาเท่านั้น แต่ว่าถ้าสเปรย์บนเสื้อผ้าเนี่ยติดนานได้ดีเลยเกิน สิบ ชั่วโมง แล้วก็กลิ่นกุหลาบจะชัด กลิ่นไม้ก็ชัดหน่อยๆอะค่ะ แต่ว่ากุหลาบจะนำมากกว่า ถ้าบนผิวตอนจางแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม้นำกุหลาบอยู่หน่อยนึงค่ะ นี้นี่แบบอูดไม่ได้กลิ่นเลย เพราะฉะนั้นคนที่กลัวกลิ่นไม้กฤษณาก็ไม่ต้องกลัวนะคะ อูออลเป็นกลิ่นที่นุ้ยไม่ได้นุ้ยไม่คิดว่านุ้ยแนะนำค่ะ เพราะว่าด้วยราคาที่สูงมาก แล้วพอกลิ่นสุดท้ายก็เป็นประมาณว่ากลิ่นกุหลาบ ซึ่งเราสามารถหากลิ่นกุหลาบแบบนี้ได้ในน้ำหอมทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น Jo Malone Red Roses ที่พอ dry down แล้วก็กุหลาบเหมือนกัน หรือว่า Diptyque All Rose ตอน dry down ก็กุหลาบเหมือนกันนะคะ ในราคาที่ถูกกว่านี้เยอะเลยนะคะกลิ่นนี้สุภาพมากๆค่ะ จะใช้ไปโรงเรียนไปทำงานก็ได้นะคะ เหมาะตั้งแต่เด็กมัธยมเป็นต้นไปเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย